ลูกติดแม่จะมีอาการแบบนี้ เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ ว่ามีอาการแบบไหนบ้าง สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงอาการของลูกหรือว่าทารกเนี่ยติดแม่จะมีอาการแบบไหน ซึ่งอาการลูกติดแม่นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่า ลูกนะอยู่ในท้องตั้งแต่เราเริ่มตั้งครรภ์จนถึง 9 เดือน แล้วคลอดออกมาก็ได้กินนมแม่ เพราะฉะนั้นการที่ลูกหรือว่าทารกติดแม่เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเลย บางคนก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมลูกติดแต่เรานะคะ ไม่เอาคุณพ่อหรือว่าไม่เอาคนในบ้านเลยนะคะ คราวนี้อาการนะคะที่ลูกของเราติดแม่มีอาการแบบไหนอาการแรกเลยนะคะ ก็คือลูกจะไม่ชอบการบอกลานะคะ ไม่ว่าจะลาไปทำงานไปออกนอกบ้าน ไม่ว่าจะไปนานเป็นชั่วโมง หลายชั่วโมง หรือว่าแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ เขาจะไม่ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ควรที่จะบอกลูกทุกครั้งว่าจะไปตอนไหนจะกลับเมื่อไหร่นะคะ ลูกจะได้ไม่รอคอยนั่นเองค่ะ อาการที่2นะคะ ก็คือกลัว การที่จะอยู่กับคนแปลกหน้านะ ไม่อยากให้เข้าใกล้คนแปลกหน้า ไม่อยากให้อุ้ม ไม่อยากให้คนแปลกหน้ามาหยอกนะคะ จะกอดคุณแม่จะ กอดคอหันหลังให้คนแปลกหน้าตลอด นี่คือเป็นอาการของการที่เด็กติดแม่ค่ะ อาการที่3นะคะ ก็คืออยากให้คุณแม่อุ้มตลอดเวลานะ ให้อุ้มให้กอดให้สัมผัสอยู่ตลอดเวลานะคะ หรือว่าจะดึงแขนดึงเสื้อผ้านะคะ คือให้ชิดตัวคุณแม่มากที่สุดนะคะ ไม่ว่าใครจะมาอุ้มมาเข้าใกล้มาหยอกนะ ก็จะพยายาม อยู่กับคุณแม่ตลอดนะคะ อาการที่4ก็คือไม่กล้าไปสถานที่แปลกตา สถานที่ที่ไม่คุ้นชินนะ หรือถ้าไปก็ไม่ห่างจากแม่เลย ให้คุณแม่อุ้มตลอด เกาะแขนคุณแม่ตลอด นี่คือเป็นอาการที่เขาติดเรามากๆเลย อาการที่5นะคะ ก็คือ ถ้าเป็นทารกนะคะ ก็คือจะติดนมจากเต้าของคุณแม่ ดูดตลอดเวลานะคะ หลับแล้ว ถ้าจะเอาออกจากเต้าก็ตื่นนะคะ ไม่ยอมวางจากเต้า แล้วก็ไม่กินนมจากขวด ให้อุ้มนะคะ กินนมตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งนะคะ สำหรับอาการที่ลูกติดแม่ อาการที่6นะคะ ก็คือไม่อยากเล่นในเด็กวัยเดียวกันนะ หรือว่ากับคนอื่นๆที่มาเล่นด้วยมาหยอกนะ อยากไป อยากเล่นด้วย แต่ว่าไม่อยากห่างจากแม่กอดคอแม่ไว้ดึงแขนแม่ไปเล่นด้วยนะ นี่ก็เป็นอาการอย่างหนึ่งนะคะ ของเด็กโตที่ติดแม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็อาการที่7นะคะ ก็คือตื่นมาแล้วร้องไห้หาแม่ตลอดเวลา นะตื่นมาปุ๊บจะหาแม่ก่อนไม่ว่าจะคุณพ่อก็อยู่หรือคนในบ้านอยู่จะไม่ให้ใครเข้าใกล้นะคะจะต้องให้คุณแม่มาอุ้มลุกจากที่นอนนะคุณแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าคุณแม่ทำให้ทุกๆอย่างนะนี่คืออาการที่ลูกติดแม่ซึ่งอาการลูกติดแม่ถามว่าดีไหมนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าสายสัมพันธ์ของแม่ลูกเนี่ยดีแต่ว่าก็มีสิ่งที่ไม่ดีก็คือคุณแม่ก็ไม่มีเวลาเป็นของตัวเองไม่ได้มีเวลาทำงานบ้านไม่ได้มีเวลาส่วนตัวนะคะในการเข้าห้องน้ำอาบน้ำบางครั้งนะคุณแม่เข้าห้องน้ำหรือการอาบน้ำทำธุระส่วนตัวเนี่ยก็จะต้องเปิดประตูให้เห็นหน้ากันตลอดเวลานะคะสำหรับคุณแม่คนลูกยิ่งถ้าเป็นคุณแม่ที่ฟูลไทม์ด้วยอยู่กับลูกตลอดเวลาตลอด 24 ชั่วโมงนะคะยังไม่ได้ไปทำงานนอกบ้านนะคะยิ่งจะทำให้ลูกกับแม่เนี่ยติดกันมากๆนั่นเองค่ะถือว่าเป็นอาการปกติอาการที่ดีแต่เมื่อถึงเวลาที่จะต้อง ลาต้องไปทำงานนอกบ้านนะคะก็ต้องอธิบายต้องพูดคุยให้เขาเข้าใจบอกเวลากลับให้ชัดเจนเมื่อโตขึ้นเขาก็จะค่อยๆเข้าใจค่อยๆเรียนรู้มากขึ้นนั่นเองค่ะ นี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ